สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกนะครับ สบายดีพี่น้องชาวลาว จุมเรียบซัวพี่น้องชาวขแมร์ มิงกะลาบาพี่น้องชาวเมียนมานะครับ ขอความสงบกลับมาสู่ประเทศโดยเร็ววันนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ วันนี้มีโอกาสได้มาพบกับวันท่านผู้มีเกียรตินะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันพุธขึ้น สิบ ค่ำเดือน หก ปีฉลูนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ คู่จิ้นสายวายตามคำแนะนำของ เอฟ ซี ผู้น่ารักอีกสักคู่หนึ่งนะครับ วันนี้จะเป็นคู่ของคุณคริส พีรวัสนะครับ แสงโพธิรัตน์ และคุณสิงโตปราชญาเรืองโรจน์นะครับ ช่วงนี้ เอฟ ซี แนะนำคู่จิ้นสายวายค่อนข้างจะมากนะครับ ก็จัดไปนะครับตามคำขอ ก่อนอื่นเรามาดูประวัติความเป็นมากันคร่าวๆของทั้งสองท่านกันสักนิดหนึ่งนะครับ เริ่มที่คุณคริส พีรวัสนะครับ แสงโพธิรัตน์นะฮะ เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ที่กรุงเทพมหานครนะครับ มีชื่อภาษาจีนว่าหวังหุยเซนนะครับ แจ้งเกิดจากละครซีรีส์พี่วากตัวร้ายกับนายปีหนึ่งนะฮะ <coughs> มีผลงานจาก การแสดงภาพยนตร์ละครซีรีส์ผลงานเพลงนะครับ อื่นๆอีกมากมายนะครับ นอกจากจะเป็นศิลปินขวัญใจชาวไทยนะครับ ยังเป็นที่ชื่นชอบของศิลปินอของชาวต่างชาติด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี จากสิงคโปร์นะครับ จากฮ่องกง จากเกาหลีใต้นะครับ เป็นชายหนุ่มมากความสามารถนะครับ ทั้งว่ายน้ำก็ได้นะครับ เล่นเปียโนนะครับ ตีกลองเล่นกีตาร์นะครับ แล้วก็ฝีมือนั้นระดับไม่ธรรมดานะครับ เคยเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนสตรีวิทยาสองนะฮะ แล้วก็เรียนจบปริญญาตรีที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ เข้าสู่วงการตั้งแต่พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน และปัจจุบันนั้นสังกัดอยู่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับ มาดูในส่วนของคุณสิงโตปราชญาเรืองโรจน์นะครับ หรือปราชญาชีว นรสุชากูลนะครับ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะฮะ ที่กรุงเทพมหานครนะครับ แจ้งเกิดจากละครซีรีส์นะครับ โซตัสเดอะซีรีส์นะครับ โดยประกบคู่กับคุณคริส พีรวัสนี่แหละฮะ ผ่านผลงานต่างๆมามากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเพลงงานถ่ายแบบเดินแฟชั่นนะครับ ภาพยนตร์ละครซีรีส์นะครับ มีบุคลิกที่น่าประทับใจคือเป็นชายหนุ่มขี้เล่นนะครับ แล้วก็อารมณ์ดีนะครับ สาวๆชอบนะฮะ เคยเป็นศิษย์เก่าของ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับ แล้วก็เตรียมโทษนะฮะเรียนเคยเรียนที่คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ และย้ายมาศึกษาต่อที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ เข้าสู่วงการตั้งแต่พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้ ปัจจุบันนั้นสังกัดอยู่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับเช่นเดียวกันนะครับ เรามาดูพื้นดวงชะตากันนะครับเริ่มที่คุณคริส พีรวัส แสงโพธิรัตน์นะครับเกิดวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับซึ่งตรงกับวันพุธ แรมสิบค่ำเดือนสิบเอ็ดปีกุลนะครับอายุปัจจุบันคือยี่สิบห้าปีหกเดือนกับสามวันนะฮะอายุย่างยี่สิบหกปีนะครับลักษณะวันที่เกิดเป็นคนเกิดวันพุธนั้นเป็นคนพูดจาฉลาดปฏิภาณดีเจ้าความคิดนักคิดนักวางแผนเรียนรู้เร็วปรับตัวเก่งนะครับมีกฎเกณฑ์เป็นของตัวเองนะครับแล้วก็มีพรสวรรค์ด้านการพูดเดือนเกิดก็เป็นดาวพุธเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่วันและเดือนเป็นดาวเดียวกันส่วนใหญ่นะครับ จะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะครับโดยเฉพาะเป็นดาวพุธด้วยเนี่ยเป็นดาวแห่งนักปราชญ์นะครับก็สติปัญญาค่อนข้างจะเฉียวฉลาดปฏิภาณไหวพริบดีมากนะครับ เป็นคนขยันทำมาหากินเก่งนะครับเพราะอัตตาไปกระทบตนุแล้วก็ไปกระทบทาสีนะครับแล้วก็กระดุมพระนั้นไปกระทบหมาอุดนะครับวิถีชีวิตต้องต่อสู้ดิ้นรนนะครับเพราะกระดุมพระ ไปกระทบบินะนะครับแล้วก็กระดุมพระไปกระทบมรณะเป็นมหาโจรนะครับวิธีต้องเอ่อเป็นคนหากินเก่งนะครับเพราะว่ากระดุมพระนั้นไปกระทบมรณะมีหมาอุดอยู่นะฮะ แล้วไปกระทบทานังในอังควิชาด้วยนะครับโดดเด่นเรื่องศิลปะและความเป็นศิลปินนะครับเพราะว่าดาวศุกร์นั้นไปกระทบสุภะและมีสิบหกโสรสหมามคนและเป็นมูละซึ่งแปลว่าความมั่นคงอยู่ในทางรักษานะครับ มาดูเรื่องราวความรักและความคู่กันนะครับความรักดาวศุกร์นั้นค่อนข้างดีนะครับเพราะไปกระทบสุภะมีสิบหกโสรสหมามคนอยู่นะครับครอบครัวพันธุนั้นค่อนข้างดีนะครับไปกระทบเคหังไปกระทบอายุในทางรักษานะครับมั่นคงคู่นะครับจุดที่เป็นลาภะอันนี้ดาวอาทิตย์ไม่ค่อยดีนะครับไปกระทบอุตสาหะก็เหนื่อยนิดหนึ่งนะครับคู่ครองปัตตนินั้นไปกระทบมัชฌิมานะครับมีความผันผวนไปกระทบมหาอุบาทมีความเสียหายนะครับและที่สำคัญเป็นกาลกินีในทางทักษาอันนี้ถือว่าค่อนข้างจะเสียหายพอสมควรนะครับต้องปรับแก้นะครับในดวงชะตาแบบนี้นะครับ มาดูในส่วนของคุณสิงโตปราชญาเรืองโรจน์นะครับเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับตรงกับวันพฤหัสแรมหกค่ำเดือนแปดปีจอนะครับอายุปัจจุบันคือ ยี่สิบหก ปี แปด เดือน กับ ยี่สิบสาม วันนะฮะอายุย่าง ยี่สิบเจ็ด นะครับลักษณะวันที่เกิดนั้นเป็นคนเกิดวันพฤหัสเป็นคนรอบรู้ชอบการศึกษานะครับกตัญญูซื่อสัตย์สุจริตรักความถูกต้องนะครับมีคุณธรรมและศีลธรรมเป็นผู้ใหญ่กับตัวรับผิดชอบสูงนะครับขี้เกรงใจแล้วก็รักในศักดิ์ศรีเดือนเกิดนั้นมีดาวอาทิตย์กุมก็หมายความว่าเป็นรถความก้าวหน้ามีเป้าหมายในชีวิตนะครับมุ่งมั่นกล้าตัดสินใจนะครับ character เป็นผู้นำนะครับทิฏฐิมานะแรงกล้าไม่ค่อยยอมคนนะครับ ดวงชะตาแบบนี้ค่อนข้างจะมีความเป็นผู้ใหญ่และเป็นมีความรับผิดชอบสูงคล้ายๆจะโตกับตัวตั้งแต่เด็กนะครับ ในดวงชะตานั้นโดดเด่นเรื่องงานมากเพราะว่าสุภาพมีหมาอุดนะครับกัมมะมีสิบหกโสรสหมามคนทาสีมีสิบสี่จักรพรรดิและทาสามีสิบเอ็ดราชาโชคนี่ถ้าเป็นตำรวจทหารต้องเป็นนายพลนะครับดวงแบบนี้เรื่องศิลปินค่อนข้างดีนะครับเพราะดาวศุกร์ไปกระทบสิบหกโสรสหมามคนนะครับแม้จะมีอุปสรรคบ้างเพราะว่าไปกระทบอริและหินะนั้นแปลว่าความแก้ไขและอาจจะยากนิดหนึ่งนะครับ เป็นคนที่ขยันหากันเก่งนะครับแล้วกระดุมพระไปกระทบสิบเอ็ดราชาโชคนะครับทาสีไปกระทบทาสาด้วยนะครับมี กำลังเทวดาที่ดีนะฮะ มาในเรื่องของความรักและความเป็นคู่ครองกัน ดาวศุกร์นั้นดีบ้างเสียบ้างนะครับเพราะว่าดาวศุกร์นั้นไปกระทบหินะและไปกระทบอรินะครับแต่ก็เป็นมหาอุปถัมภ์ในส่วนของดีนะฮะข้อดีครอบครัวพันธุนั้นไปกระทบมัชฌิมามรณะนะครับมีความผันผวนนะครับแล้วก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นักนะครับมั่นคงคู่จุดที่เป็นลาภะไปกระทบราหูอันนี้มีปัญหานะครับไปกระทบมหาอุบาทก็แปลว่าเสียหายนะครับคู่ครองปัตตนินั้นไปกระทบทานังลาภะอันนี้เป็นคู่มีทรัพย์มีเกียรตินะครับแต่ว่าจุดเสียอยู่ที่เป็นกาลกินีในทางทักษะเช่นเดียวกันอันนี้มีปัญหานะครับแล้วก็มีราหูเกาะด้วยแล้วไปกระทบมหาอุบาทอีกตัวนึงเสียหายหลายจุดนะครับเสียหายเรื่องคู่ครองหลายจุดเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงชะตาแบบนี้ ต้องแก้หลายอย่างเหมือนกันนะครับ มาดูสมพงษ์คู่กันนะครับ คุณคริสนั้นเกิดวันพุธนะครับ คุณสิงโตนั้นเกิดวันพฤหัสอันนี้ถือว่าเป็นคู่สมพลนะครับรวมกันไปสู่ความสำเร็จความเด่นดังนะครับเดือนเกิดคุณคริสเป็นดาวพุธนะครับคุณสิงโตเป็นดาวอาทิตย์อันนี้ถือว่าเป็นคู่คิดนะครับดีมากนะครับสร้างสรรค์นะฮะแล้วก็มั่นคงคู่คุณคริสไม่ค่อยดีนะครับคุณสิงโตก็ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะฮะคู่ครองนะครับคุณคริสไม่ดีเลยนะครับเสียหายหลายจุดคู่ครองคุณสิงโตก็ไม่ดีเช่นเดียวกันเสียหายหลายจุดเช่นเดียวกันนะครับ พอจะขมวดปมความเป็นคู่จิ้นของทั้งสองท่านดังนี้นะครับ วันและเดือนนั้นต้องถือว่าโฉลกถูกต้องกันนะครับเข้ากันได้ดีเคมีตรงกันนะครับเรื่องความมั่นคงในเรื่องของครอบครัวนั้นหรือคู่ครองนั้นเสียหายของทั้งสองคนนะครับในชะตวงในดวงชะตาแบบนี้นะฮะไม่ควรนะครับที่จะอยู่ด้วยกันแบบเป็นทางการนะครับต้องไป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 มามานะฮะและในดวงชะตาของทั้งสองท่านเนี่ย ไม่ว่าจะมีคู่หรือแต่งงานกับผู้ใดนะครับ ไม่ควรจะจดทะเบียนสมรสหรือเป็นทางการนะครับเพราะเหตุว่าหากเมื่อใดเป็นทางการเมื่อนั้นหมายถึงการแตกหักและการหย่าร้างนะครับในดวงชะตาของทั้งสองท่านนะครับแนะนำให้เป็นคู่จิ้นกันไปเรื่อยๆนะครับจะยิ่งสร้างชื่อเสียงให้กับทั้งสองท่านยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับและในดวงชะตาของทั้งสองท่านเช่นเดียวกันนะครับ เหมาะที่จะเป็นคู่จิ้นนะครับแต่ว่าไม่เหมาะที่จะเป็นคู่จริงนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรัก การเรียนธุรกิจนะครับการลงทุนเพื่อร่วมงานบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่านนะครับโดยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันจะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยนะครับข้อมูลที่ผมจะใช้ในการตรวจจะใช้อยู่ห้าอย่างนะครับหนึ่งคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับสองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้างนะครับสามก็คือลายเซ็นถ้าไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลครับเพื่อดูธาตุของลายมือ สี่ก็คือรูปใบหน้าและห้าคือโบศัพท์ที่ท่านใช้ครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือนะครับ กดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอให้มีแฟนที่น่ารักนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากให้วิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก นะครับเป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับเวลาก็ประมาณสักเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันนะครับค่าบูชาครูก็ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งดวงชะตาถ้าท่านผู้มีเกียรติจดไม่ทันให้ดูที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับจะเขียนไว้ที่นั่นนะครับหากท่านผู้ชมนะครับมีความสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบและผมได้วิเคราะห์ไว้แล้วนะครับซึ่ง มีมากกว่าร้อยคลิปนะครับให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงนะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อดาราที่ท่านชื่นชอบนะครับ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมในวันที่ท่านมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ